สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพรรณิกาวิเศษศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นข้าวฟ่างมาจากโรงเรียนสาธิตราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้จะมาพูดจันทรุปราคากันค่ะ อันนี้เราจะใช้มะนาวเป็นดวงอาทิตย์ค่ะ มะนาวลูกนี้เราก็จะใช้เป็นรูปโลกค่ะ ส่วนอันนี้เราจะใช้เป็นม้วนสกอตเทปเป็นดวงจันทร์ค่ะ พอจรโลกกันปุ๊บ อันนี้พออันนี้อ่ะพอมันสูงขึ้นปุ๊บทุกคนก็น่าจะสงสัย อันนี้เขาเรียกว่า จันทรุปราคาเงามัวนะคะ พอดึงลงมาจันทรุปราคาบางส่วน จันทรุปราคาเต็มดวง ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ จันทรุปราคาเงามัว จันทรุปราคาบางส่วน จันทรุปราคาเต็มดวง แต่ว่าความเชื่อเขาบอกกันว่า บางคนเขาก็จะจุดพลุเพื่อจะไล่วิญญาณชั่วร้ายออกไป เพราะว่าจะมีนะสีอมจันทร์นะคะทุกคน เพราะว่าพระจันทร์จะเป็นสีเลือดนะคะ แล้วแล้วบางคนก็เอาไม้ไปเคาะต้นไม้อย่างนี้ เพื่อจะขับไล่สิ่งชั่วร้าย บางคนก็เอาคาถาไปเคาะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สวัสดีค่ะ